สวัสดีค่ะทุกคนฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับบอนตับโบราณนะคะ เป็นบอนหายากชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียกว่าบอนกุมภกรรณค่ะ กุมภกรรณนะคะ ก็เป็นบอนตระกูลตับเนาะ บอนชนิดนี้นะคะ ก็พอใบแก่แล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ด่างๆ อันนี้ใบเขาเริ่มทิ้งใบนะคะ ใบใหญ่มาก แล้วก็จะมีนี่นะคะ เพื่อนๆจะให้ดู เขาจะมีตัวนี้ มีหูใต้ใบนะคะ แล้วหูของเขาก็จะเป็นลักษณะด่างๆ เหมือนกับขอบใบนะคะ นี่ อย่างนี้ ส่วนใหญ่จะมีที่ใบแก่ๆนะคะ ส่วนใบอ่อนๆที่เพิ่งแตกกอมาจะยังไม่ค่อยมีนะคะ ถ้ามีก็จะยังเล็กมาก ตัวเนี้ย อย่างตัวนี้นะคะ ยาวมากแล้วก็ใหญ่ด้วย ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีหู ส่วนใบนี้เริ่มมีนะคะ เห็นไหม เริ่มมี เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ บางใบนะคะ จะมีหูใต้ใบถึงสาม สามหูเลยนะ อันนี้สองนะคะ เห็นไหม ซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้สองหูนะคะ มันจะมีสาม สามหูอยู่นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ มีใบนี้นะคะ ที่มีสามหูเลย เห็นไหมคะ ก็สวยแปลกตาดีนะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะ ดูง่ายๆเลยมีหูใต้ใบ แล้วต่อกอนี้นะคะ ก็มีชาวบ้านนำมาขายให้ กอแน่นมาก นี่ก็กำลังแตกหน่อเลยนะคะ เนี่ยหัวใหญ่มากเลย นี่นะคะ กำลังแตกหน่อแตกหลอดเต็มเลย แล้วนี่ก็ใบอ่อนๆของเขาน่ารัก นี่อันนี้มี มีหูติดมาเลยนะคะ กล้องไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใบเล็กอ่อนๆแบบนี้มีหูติดมาด้วยแล้ว อันนี้ก็มีนะคะ เห็นไหม แตกหลอดน่ารักมาก กอนี้น่าจะได้ประมาณสักสิบ สิบสอง สิบสองต้นนะคะ เดี๋ยวจะลองแยกแล้วก็ลองให้คนที่จองไว้นะคะ ว่าเขาสนใจที่จะรับปลูกต่อไหม แต่ละกอก็น่าจะมีหัวแล้วนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูให้เต็มๆนะคะ เดี๋ยวเก็บ นี่ กอแน่นมากเลย เดี๋ยวจะแยก แล้วก็ก้านของเขานะคะ จะเป็นลักษณะนี้ จะเหมือนใบก้านของใบบอนทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเขาจะมีลายๆ ส่วนก้านอ่อนๆนะคะ ก็จะอมชมพูนิดๆนะคะ แล้วก็มีลายเหมือนกัน นี่ เป็นบอนหายากมากเลยนะคะ ต้นนี้คนที่นำมาขายให้บอกว่าอายุสิบเจ็ดปีนะคะเขาเลี้ยงมาสิบเจ็ดปีแล้วแต่บังเอิญเขาเริ่มจะอายุมากนะคะเลี้ยงต่อไม่ไหวเขาก็ต้องการหาคนมาเลี้ยงต่อ ก็เลยนำมาขายให้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ขายต่อ <laughs> เอามาต่อยอดขายต่ออันนี้หูเล็กๆน่ารักจังนี่ น่ารักดีนี่ใบแก่นะคะใหญ่มากเลย สวย นี่โดนฝนนะคะก็จะมีพวกเศษดินขึ้นมาติดกระเด็นมาติดเพราะเราเอาวางไว้กลางแจ้งเลย นี่ตัวนี้ก็จะเหมือนจะมีหูติดมาด้วยนะคะ นี่ตัวนี้ โอ้ยกล้องไม่ชัด นี่ตัวนี้นะคะเห็นไหมมีหู ยิ่งใบแก่ยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูลายด้านบนนะคะ นี่และนี่เป็นลายที่อยู่บนใบของเขานะคะ ขอบของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็จะมีความหยัก สวย พลิ้วเลยนะคะ ใครสนใจลองทักทายมาได้นะคะ เดี๋ยวจะแยกกอละ นี่สวยจังเลย เห็นไหมคะ ใบอ่อนกับใบแก่ลักษณะจะแตกต่างกันออกไปนะเพราะใบแก่ก็จะจะดูนี่อ้วนๆ ใบใหญ่ เต็มฝ่ามือเลยนะคะ มีหู มีหูเกือบทุกใบนะคะ นี่ สวยงามมาก ก็นำมาให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ เผื่อใครสนใจ หาชื่อบอนต่างๆนะคะ บางใบก็จะลายน้อยๆหน่อยนะคะสีเข้มมากเลย อันนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะคะก็เลยนำมาแอบๆใต้ต้นไม้นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแรงก็จะมากระทบใบเขาเสียหายนะคะ ก็เลยนำมาอยู่ในร่มเนาะ นี่ให้ดูต้นเต็มๆนะคะจะเป็นแบบนี้เลย เขาก็โน้มหาแสงนะคะ เนาะด้วยความที่เขาเป็นบอนที่อายุมากแล้วนะคะแล้วตัวตัวนี้นะเป็นเป็นก้านของดอกนะคะแต่ว่าดอกเราไม่ได้ผสมนะคะมันเน่าไปแล้วแหละ ก็เลยเด็ดทิ้งนะคะ นี่ใบแก่ เดี๋ยวจะนำออกไปตากแดดสักนิดนึงนะคะฝนหยุดแล้ว ก็นำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ